ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาปลดล็อกเตาอบเพื่อทำมื้ออาหารปลาย่างสำหรับนำไปขายในตลาดนะครับ แล้วก็จะสอนทำ buff damage หนึ่งร้อย บวกๆด้วยปลาย่างด้วยนะครับทุกคน ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยราคาขั้นต่ำของเซิร์ฟสามจะอยู่ที่เมนูละ ห้าพัน ทองเลยนะครับ ซึ่งมื้ออาหารปลาย่างพวกนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม buff ให้กับตัวละครของเราได้เยอะมากๆเลยนะ มันจะแบ่งออกเป็น สาม ระดับด้วยกันนะครับ เมนูแรกก็คือมื้อใหญ่ปลาคาร์ฟหัวโตนะครับ เมนูนี้จะเพิ่มความเสียหายให้เรา ยี่สิบสี่ แต้มนะครับผม เพิ่มความแข็งแกร่งทักษะอีก สิบสาม แต้ม เกราะอีก สิบเอ็ด แต้ม เป็นเวลา สามสิบ นาทีเลยนะ ก็คือกินหนึ่งอันเนี่ยอยู่ได้ สามสิบ นาทีเลยนะครับ และก็มื้ออาหารพวกนี้หลังจากที่เรากินไปแล้วไม่ว่าเราจะ warp หรือตายนะครับ จะไม่หายนะครับทุกคนที่มันอยู่ สามสิบ นาทีเนี่ยเราจะตายกี่รอบมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ฉะนั้นมันเลยดีมากๆนะครับ เวลาที่เพื่อนๆเอาไปลงใน พี วี พี เอาไปลงในเกราะรังสีหรือว่าไต่หอคอยก็ตามนะครับทุกคน ส่วนเมนูที่สอง มื้ออาหารปลาเท้าสายลุงนะครับผม อันนี้เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายถึง สามสิบสอง เลยนะ เพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะอีก ยี่สิบเจ็ด เพิ่มเกราะอีก สิบหก เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ และเมนูสุดท้ายก็คือมื้ออาหารปลาไพเหนือนะครับผม อันนี้เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายให้เรา สี่สิบเอ็ด นะ ความแข็งแกร่งทักษะอีก สามสิบสาม เกราะอีก ยี่สิบสี่ เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับทุกคน ซึ่งเพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เพื่อนๆไปเล่นกิจกรรมของแคมป์เนี่ย อย่างเช่น พี วี พี นะครับ หรือว่าเกราะรังสีเนี่ย แล้วคนในแคมป์ของเพื่อนๆกินเมนูอาหารพวกนี้ทุกคนเลยนะ เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับว่า damage หรือว่าค่า status ของคนในแคมป์เพื่อนๆเนี่ยมันจะเพิ่มได้เยอะแค่ไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะสามารถสร้างความได้เปรียบให้กับทีมของเพื่อนๆได้เยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้กินนะ เออ ถ้าเขากิน buff เนี่ยมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้ต่างกันนะครับทุกคน แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเรามี buff พวกนี้ไปกินด้วยคือยังไงมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะ การที่เราจะทำเมนูพวกนี้ได้เนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องมีเตาอบก่อนนะครับ แล้วทีนี้ถามว่าเราจะปลดล็อกเตาอบได้ยังไงนะครับ วิธีการง่ายๆ แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับผมก็คือให้เราเข้ามาที่เมนูนะครับ จากนั้นเข้ามาที่หน้าที่นะครับผม แล้วทีนี้เพื่อนๆต้องไปอัพเลเวลของอาชีพเชฟเนี่ยให้ถึงเลเวลสิบสองก่อนนะครับผม พอเพื่อนๆอัพถึงเลเวลสิบสองเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีทักษะหนึ่งที่ปลดล็อกขึ้นมานะครับ ก็คือมื้ออาหารปลาย่างอันนี้ สำหรับทักษะนี้เนี่ยตอนแรกจะยังไม่มีนะ อันนี้มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทุกคน ซึ่งถ้าของใครขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ปลดล็อกไปเลยนะครับผม เพราะว่าทักษะอันนี้นี่แหละจะทำให้เราสามารถไป craft มื้ออาหารปลาย่างทั้งสามเมนูได้นั่นเองนะ สำหรับเลเวลที่หนึ่งเนี่ยเราจะ craft ได้ เมนูแรกนะก็คือไอ้ที่มันเป็นเมนูสีฟ้านะครับผมและถ้าเราอัพเลเวลของอาชีพเชฟขึ้นมาถึงเลเวลสิบห้านะครับเราก็จะอัพทักษะนี้เป็นเลเวลสองได้ซึ่งจะทำให้เราสามารถ craft มื้ออาหารปลาเท้าสายลุงได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูสีฟ้าเนาะแล้วพออาชีพเชฟของเราอัพขึ้นมาถึงเลเวลสิบแปดนะครับตัวละครเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยเราก็จะอัพทักษะนี้เป็นเลเวลสามได้นะซึ่งจะทำให้เราสามารถ craft เมนูปลาไพตอนเหนือได้นั่นเองนะครับทุกคนก็อัพไปเลยนะปัจจุบันนี้จะตันอยู่ที่เลเวลสามนะครับถ้าเราอยากจะอัพทักษะนี้ขึ้นไปเลเวลสี่เนี่ยต้องรอให้อาชีพเชฟถึงเลเวลยี่สิบเอ็ดก่อนนะครับผมแล้วก็เลเวลตัวละครของเราเนี่ยถึงเลเวลเก้าสิบนะอันนี้ก็รอกันไปเลยประมาณสี่สิบกว่าวันนะตามระบบของเกมเลยนะครับทุกคนโอเคทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเราจะอัพเลเวลอาชีพของเชฟเนี่ยได้ยังไงนะครับวิธีอัพก็ง่ายๆเลยก็คือในแต่ละวันเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมา craft อาหารแค่นั้นเองนะครับจะ craft เป็นเมนูอะไรก็ได้นะทุกการ craft อาหารหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ของอาชีพเชฟมานะซึ่งเพื่อนๆก็ไป craft แบบนั้นแหละให้มันตันในทุกๆวันนะครับซึ่งมันจะมีขีดจำกัดบอกอยู่นะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเพื่อนๆสามารถเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้เท่าไหร่นะครับมันก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะกว่าอาชีพเชฟจะอัพขึ้นมาถึงเลเวลสามสิบนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อัพมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะตันสามสิบไปแล้วนะครับผมซึ่งพอเราเลเวลตันแล้วนะครับและอัพทักษะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มา craft เตาอบกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีการ craft เตาอบนะครับเราก็มาที่โต๊ะแปรรูปวัสดุก่อสร้างนะครับผมพอกดเข้ามาแล้วให้เลือกอันที่สองนะครับจากนั้นที่ด้านบนให้เลือกลงมาเป็น feature นะครับทุกคนเราก็จะเห็นกับเตาอบอันนี้นะถ้าเรายังไม่ได้ปลดล็อกทักษะมื้ออาหารปลาย่างเนี่ยเตาอบจะยังไม่สามารถ craft ได้นะครับทุกคนแต่ถ้าเราปลดมาแล้วก็คือสามารถ craft ได้เลยนะพอ craft มาเสร็จแล้วเราก็เอามาวางในบ้านของเราได้เลยนะครับผมในหัวข้อ feature เนาะนี่นะครับแล้วก็เอาไปวางบนโต๊ะไปวางตรงไหนก็ได้นะครับในบ้านของเพื่อนๆนั่นแหละตามสะดวกเลยนะพอเราวางเสร็จแล้วทีนี้เรามาทำมื้ออาหารกันนะครับพอเรากดเข้ามานะครับก็จะมีสามเมนูอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะสามเมนูนี้มันจะปลดล็อกตามเลเวลทักษะนั่นแหละนะครับถ้าเพื่อนๆอัพทักษะเลเวลหนึ่งมันก็จะทำได้แค่เมนูนี้นะถ้าอยากทำเมนูนี้ก็ต้องไปปลดล็อกไปเลเวลสองและถ้าอยากทำเมนูสุดท้ายก็ต้องไปปลดล็อกให้มันเป็นเลเวลสามนะครับผมในแต่ละเมนูเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่นะว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับซึ่งส่วนผสมหลักเนี่ยก็จะใช้เป็นปลาระดับ epic นะครับทุกคนทั้งสามเมนูเลยนะก็จะใช้ปลาระดับ epic แตกต่างกันไปนะครับส่วนผสมอื่นๆที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นของที่เราสามารถหาได้ในร้านค้าอยู่แล้วตามปกติเนาะหรือว่าเราจะปลูกเองก็ได้นะครับทุกคนทีนี้ก่อนที่จะพาไปดูเนี่ยเดี๋ยวพามาดูวิธีการหาปลาก่อนนะครับว่าเราจะหาปลาพวกนี้ได้จากไหนอย่างแรกเลยก็คือให้เพื่อนๆไปซื้อเหยื่อมาก่อนนะครับอันนี้คือง่ายที่สุดแล้วเข้ามาที่ซื้อของนะครับทุกคนแล้วก็เข้ามาที่ร้านค้าเรเวนจากนั้นเลื่อนลงมาที่วัตถุดิบอาหารนะครับผมก็จะมีเหยื่อตกปลาไม่ซ้ำใครอยู่มันจะเป็นเหยื่อสีม่วงนะครับสามารถซื้อได้สัปดาห์ละยี่สิบชิ้นเท่านั้นนะผมแนะนำให้มาซื้อให้มันครบในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับทุกคนพอเราซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยเหยื่ออันนี้จะทำให้เราตกปลาระดับ epic ได้ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วทีนี้ถามว่าปลาทั้งสามตัวเราจะตกได้จากที่ไหนบ้างเราก็เข้ามาที่อาชีพนักตกปลาได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาที่คู่มือการตกปลาเนาะพอเข้ามาแล้วก็มาเลือกดูตามแผนที่ได้เลยนะว่าปลาที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่แผนที่ไหนนะครับซึ่งปลาตัวแรกนั้นก็คือปลาส้งนะครับอันนี้เราจะสามารถตกได้ที่แผนที่ที่ราบตอนกลางนะครับทุกคนจะไป ตกตรงไหนก็ได้นะปลาระดับ epic เนี่ยจะตกค่อนข้างง่ายนะครับขอแค่เพื่อนๆใช้เหยื่อตกปลาไม่ซ้ำใครเนี่ยเพื่อนๆจะไปตกตรงไหนมันก็มีโอกาสได้ปลาอันนี้เยอะกว่าปลาปกติอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแค่เพื่อนๆ warp ไปที่ที่ราบตอนกลางนะตรงไหนเป็นแม่น้ำไปตกเลยนะครับทุกคนใช้เหยื่อตกปลาไม่ซ้ำใครเพื่อนๆก็จะได้ปลาส้งมาในระดับที่แบบค่อนข้างเยอะเลยนะต่อไปที่เหมืองโคเลอร์นะครับเพื่อนๆก็จะได้ปลาเท้าสายลุงนั่นเองแล้วก็สุดท้ายปลาไผ่ตอนเหนือเนี่ยก็จะตกได้ที่ทะเลทรายสีทองนั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้พอเรารู้วิธีตกปลาเสร็จแล้วเราก็ไปตกปลาตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะแล้วพอเพื่อนๆเก็บวัตถุดิบครบทุกอย่างตามที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็มา craft ได้เลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะ craft เป็นมื้ออาหารปลาไผ่ตอนเหนือให้ดูแล้วกันนะครับก็ craft ไปเลยนะมันก็จะเป็นการเวฟนะครับทุกคนคล้ายๆกับในเซเว่นเลยนะอ่าพอย่างสำเร็จแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะว่ามันสามารถเพิ่มอะไรให้เราบ้างนะครับตามที่เขาเขียนไว้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวก็ตอนนี้ผมยังสามารถย่างได้อีกอยู่นะก็เดี๋ยวขอย่างเพิ่มไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลองเอาไปขายในตลาดให้ดูด้วยเนาะอันนี้สามารถย่างได้สองรอบนะครับก็ใช้เวลาห้าวินะในการ craft หนึ่งครั้งโอเคนะครับก็ได้มาแล้วนะเมนูนี้เนี่ยจะ buff น้อยที่สุดแล้วนะครับในบรรดาสามเมนูเนาะโอเคก็เรียบร้อยทั้งสองอันแล้วนะครับแล้วก็อันต่อไปมื้ออาหารปลาเท้าสายลุงนะครับผมก็ craft ไปเลยนะโอเคก็เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่สามารถ craft ได้แล้วนะปลาผมหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับมื้ออาหารทั้งสามอันนะอ่ามันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเรานะจะไม่ได้อยู่ในช่องของอาหารนะครับจะอยู่ในกระเป๋าหลักของเราเลยนะนี่นะครับได้มาสามเมนูนะเราสามารถวางมื้ออาหารอันนี้ให้คนในปาร์ตี้ของเรากินได้แบบฟรีๆได้ด้วยนะก็คือในหนึ่งปาร์ตี้เนี่ยมีแค่คนเดียวก็พอนะครับวางมื้ออาหารอันนี้ไปหนึ่งอันนะครับมันก็จะมีโต๊ะโผล่ขึ้นมาแบบในคลิปเลยนะแล้วทีนี้คนในปาร์ตี้ของเราเนี่ยก็วิ่งมากินได้ฟรีทุกคนนะครับและทุกคนก็จะได้ buff เหมือนๆกันหมดเลยนะฉะนั้นอาหารตรงนี้เลยมันจะเป็นต้อง craft ทุกคนนะครับอาจจะ craft แค่คนเดียวในทีมก็พอเนาะแต่ว่าโต๊ะอาหารอันนี้จะมีเวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับหลังจากครบห้านาทีไปแล้วโต๊ะมันก็จะหายไปนะและก็ที่สำคัญก็คือคนที่อยู่ในปาร์ตี้อื่นจะไม่สามารถมากินกับเราได้นะจะต้องเป็นของปาร์ตี้ของใครของมันเท่านั้นนะครับผมและก็ถ้าเราอยากขายใช่ไหมเมื่อกี้นะครับผมพอเราได้มาแล้วเข้ามาที่ตลาดนะครับผมจากนั้นเลือกช่องที่สองก็คือช่อง sell นะครับผมแล้วเราก็สามารถวางอาหารไปได้เลยนะตอนนี้ขั้นต่ำเขาขายอยู่ที่ ห้าพัน นะครับทุกคนอันนี้คือราคาต่ำที่สุดแล้วตอนนี้ก็มีคนขายแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าจะขายออกไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเราก็ต้องไปดูกันนะว่าคนในเซิร์ฟของเราเนี่ยมีความต้องการใช้ buff พวกนี้หรือเปล่านะครับผมเอาละทีนี้เรามาดูวิธีการทำ buff damage หนึ่งร้อยบวกบวกกันดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะเพราะว่าเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นในโหมดต่างๆได้เนาะจะไปลงหอลง พี วี พี เกาะลังสีลงถนนแห่งความตายหรือโหมดอื่นๆที่จะมาในอนาคตก็ได้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราตายแล้ว buff ตรงนี้มันไม่หายนะครับทุกคนซึ่งสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็คืออาหารของเรานั่นแหละเนาะผมแนะนำให้เป็นมื้ออาหารปลาไผ่ตอนเหนือนะเพราะว่ามันจะเพิ่มความเสียหายสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับทุกคนเดี๋ยวอันนี้ผมจะขอวางให้ดูก่อนละกันนะโอเคพอวางมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้มาดูที่ damage ของผมนะตอนนี้ damage ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง พันสามสิบสาม นะครับทุกคน แล้วก็เรามากินอาหารปลาไพเหนือกันดีกว่านะครับโอเคหลังจากที่เรากินเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ buff ขึ้นมาที่ด้านบนตรงนี้เลยนะจะมีเวลาอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับแล้วเราก็จะได้ buff ความเสียหายมา สี่สิบเอ็ด แต้มเห็นไหมพอกดเข้ามาดูนะครับทุกคนนี่นะฮะเห็นไหม damage ของผมเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ แล้วนะทีนี้ช่องทางที่สองนะครับผมก็คือการกินอาหารเพิ่ม damage นั่นเองซึ่งอาหารที่เพิ่ม damage ได้เยอะที่สุดสำหรับตอนนี้นะที่เลเวลแปดสิบเนี่ยก็คือเนื้อตุ๋นเห็ดแตรนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยจะใช้เป็นเห็ดแตรหนึ่งอันแล้วก็ใช้เนื้ออีกสามอันนะครับผมเราก็จะได้เมนูเนื้อตุ๋นเห็ดแตรมานะซึ่งเมนูนี้สามารถเพิ่ม damage ให้กับเราถึงเจ็ดสิบสี่แต้มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูนะซึ่งหลังจากที่เรากินอาหารตรงนี้ไปแล้วเนี่ย buff มันจะไม่ทับกันนะครับทุกคนคือเราสามารถใช้ buff ทั้งสองอันนี้พร้อมกันได้เลยนะนี่นะครับเห็นไหมอาหารเนี่ยจะเพิ่ม damage เจ็ดสิบสี่แต้มนะครับแต่ว่าจะอยู่ได้แค่สิบนาทีเท่านั้นนะทีนี้มาดูค่าสถานะของตัวละครของผมกันนะครับนี่เห็นไหมทุกคน damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แล้วนะอันนี้แค่สองช่องทางเท่านั้นนะครับทีนี้ช่องทางที่สามก็คือการเล่นดนตรีนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งมันจะมีอยู่เพลงหนึ่งนะครับผมชื่อว่าเพลงทะเลแห่งแสงนะมันจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวละครของเราได้นะก็กดเล่นไปเลยนะครับเพื่อเป็นการเพิ่ม buff นะหลังจากที่เราเล่นดนตรีเสร็จแล้วนะครับมาดูเราก็จะได้บทเพลงเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับอันนี้เนี่ยจะมากจะน้อยอยู่ที่ทักษะที่เราอัพนะทักษะของใครอัพมาสูงมันก็จะอยู่ได้นานนะครับซึ่งมันจะเพิ่ม damage ให้กับผมอีก ยี่สิบเก้า แต้มนะครับ damage ของตัวละครของผมก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะครับทุกคนเห็นไหมคือมันเพิ่มแบบเยอะมากๆเลยนะแล้วก็อยู่ได้นานมากๆด้วยนะครับมีแค่อาหารอย่างเดียวเท่านั้นที่อยู่ได้แค่สิบนาทีเนาะแต่ว่าเราก็สามารถกินอาหารเพิ่ม damage ตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนและเมื่อเราเอา buff damage ทั้งสามอย่างนี้มารวมกันนะครับผมมันก็จะบวก damage ของเราไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้มเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่สูงมากเลยนะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้มเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะไปเคลียร์ในโหมดนั้นโหมดนี้นะครับอย่างเช่นถนนแห่งความตายอะไรแบบเนี้ยถ้าเพื่อนๆกินอาหารเพิ่ม damage ตรงนี้ไปเนาะมันก็จะช่วยให้ผ่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง test การตายให้ทุกคนดูนะว่าหลังจากตายไปแล้ว buff มันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับโอเคอันนี้ก็คือเรียบร้อยไปแล้วนะครับทุกคนทีนี้เรามาดูกันนะครับนี่นะครับเห็นไหม buff damage อาหารเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ buff ของมื้ออาหารปลาไพก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็บทเพลงเพิ่ม damage เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนครบทั้งสาม buff เลยนะตายกี่รอบก็ไม่หายนะครับจนกว่าเวลามันจะหมดนะครับผมโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำมื้ออาหารปลาย่างเนาะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ